สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว อันนี้นะฮะ RAM DDR4 นะครับ 2666 นะครับ นี่ ซื้อมาจาก Shopee เดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ให้ นะครับ ผมจะมาอัพ ตัวนี้ Dell นะครับ Optiplex 3070 นะครับ แล้วก็ อันนี้ที่ผมเปิดแฟลชเพราะว่า ไฟห้องนะฮะมันไม่สว่าง เดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนเปลี่ยน หลอดอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ไฟห้องไม่สว่างเดี๋ยวผมปิดแฟลชให้ดู อ๋อระหว่างถ่ายอยู่ปิดแฟลชไม่ได้ เดี๋ยวผม ถ่ายตอน ปิดแฟลชให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะฮะ ให้ดูกันว่าสเปคของเดิมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ความเร็วหรืออะไรยังไงเป็นยังไงนะครับแล้วพออัปเกรดเป็นตัว 16 กิกเนี่ย แล้วดีขึ้นไหมนะครับ อยากจะบอกว่า 16 กิกผมได้มาประมาณ 1,700 เนี่ยตัวเนี้ย DDR4 16 กิกผมได้มา 1,700 นะครับ โดยราคาตลาดโดยทั่วไปอยู่ประมาณ 2 กว่า 2,000 กว่านะ เท่าที่ผมดูนะครับ แต่ตัวนี้ผมซื้อ Shopee Mall ร้านSilicon Power อะฮะ ร้าน Official ที่ Shopee Mall เลยนะครับ โอเค ดูว่านี่ตอนไม่เปิดที่นี้ไม่เปิดแฟลชนะ เปิดไฟห้องมืดตึ๊ดเลยเพราะว่า ไฟห้องมันไม่สว่างนะฮะ ไฟห้องไม่สว่างเลย นี่กล้องซัมซุงนะ ชดเชยแสงแล้วเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสเปคเครื่องเป็นยังไง โอเค ก็เปิด เครื่องมาแล้วนะฮะ นี่เพิ่งเปิดเลยรอมัน โหลดแป๊บหนึ่ง นะครับ สเปคของเดิม เป็นแบบนี้ นะครับ แรม4เนาะตอนแรกผมจะอัพนี่แหละ ถ้าอีกแรมอีก4เนี่ยประมาณ 800นะครับ DDR4 เนี่ยประมาณ800นะฮะแล้วก็ ถ้าซื้อ4บวกของเดิมก็เป็น8เนาะถ้าซื้อ8มาเลยอ่ะ ก็พันนิดๆนะครับแต่ถอดของเก่า ออกนะฮะ พอผมเห็น 8,000 นิดๆเนี่ยก็ไปเจอตัวนี้มา ไอ ddr4 ของ silicon power นะฮะ ตัวนี้มา 16 กิก มันขายอยู่1,000 2,000 ขายอยู่ 2,000 นะครับ แล้วผมมีโค้ดส่วนลด ของมอเนี่ย ซื้อของ ในร้าน Shopee Mall เนี่ย มันจะลดไปอีก 15% นะครับ ประมาณ 300 บาท ก็ 314 บาทที่ลดไปนะฮะ เบสเสร็จผมได้มา 1,700 อ่ะ 1,700 ถ้วนเลยนะครับ